สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องตาทิพย์เปิดสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือรับทรัพย์รวยโชคมีลาภก้อนโตค่ะแต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะเคยได้ยินไหมคะว่าคนตาทิพย์นั้นเป็นความลับของสวรรค์ซึ่งรู้แล้วให้เงียบเอาไว้อย่าบอกใครนะคะสำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะมีความลับของเขาอยู่แล้วอยากจะรู้หรือไม่คะว่าความลับของเขานั้นมีอะไรบ้างคือจริงๆแล้วความลับของคนที่มีลายมือกากบาทมีข้อที่ซ่อนเร้นอยู่มากมายเรื่องเร้นลับพวกนี้ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่เร้นลับแต่เป็นความลับของสวรรค์ที่บ่งบอกได้เลยว่าคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือมักจะวิ่งหนีเพราะคนลายมือกากบาทนั้นเป็นคนที่สู้คนเก่งมากๆค่ะแต่เขาจะสู้ด้วยปัญญาสู้ด้วยสติบุคคลพวกนี้จะเป็นคนสู้ด้วยปัญญาเพราะนี่คือลักษณะพิเศษของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือค่ะและจะถามว่านี่เป็นความลับของสวรรค์ได้ไหมก็นี่แหละค่ะคือความลับของคนที่มีลายมือกากบาทแต่ลักษณะนิสัยแบบนี้เขาไม่ได้เป็นคนเจ้าเล่ห์อะไร เขาเป็นคนฉลาดเท่านั้นเองคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเขาจะเป็นคนที่มีเซนส์แรงเขาจะรู้ว่าคนแบบนี้ทำอะไรแล้วจะติดขัดจะไม่ร่ำรวยบุญวาสนาอะไร ที่มาถ่วงเอาไว้เขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะส่วนคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามืออยู่แล้วก็รู้เอาไว้นะคะว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาและเป็นคนที่มีเซนส์แรงบอกได้เลยค่ะเหมือนมีตาที่สามเปิดจักระอยู่ เปิดจักระคืออะไร ก็คือจะมีตาที่สามอยู่บนกลางกระหม่อมเขาเรียกว่าเปิดจักระเช่นพวกหมอดูก็จะไปเรียนกับครูบาอาจารย์ต่างๆก็จะมีรูปครูบาอาจารย์ต่างๆเปิดจักระให้แล้วก็มีการเรียนรู้ต่างๆมากมายส่วนคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะมีตาทิพย์ตาวิเศษที่สามารถมองเห็นอะไรบางอย่างเป็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่ในที่นี้จะเป็นการมองเห็นแบบไหนรู้ไหมคะจะเป็นการมองเห็นที่มองโดยไม่ได้ตั้งใจ มันเกิดขึ้นเอง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะเห็น แต่ว่ามันเห็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เช่น เดินอยู่บนถนนห้าแยก ก็เห็นคนยืนอยู่ แต่เห็นแต่หัว ไม่เห็นตัว แต่ในที่นี้จะเป็นการมองเห็นแบบไหนรู้ไหมคะ จะเป็นการมองเห็นที่มองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มันก็เกิดขึ้นเอง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะเห็น แต่ว่ามันเห็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เช่น คุณเดินอยู่บนถนนห้าแยก ก็จะเห็นคนยืนอยู่ เห็นแต่หัว แต่ไม่เห็นตัวค่ะ บางทีอาจจะไม่เชื่อเรื่องราวต่างๆ บางทีมันเป็นรูปลักษณ์ ลักษณะที่เป็นวิญญาณ หรือเรียกง่ายๆ ก็คือ มองเห็นผี มองเห็นวิญญาณนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นลักษณะพิเศษของคนลายมือกากบาทที่เป็นความลับของสวรรค์ ว่าเป็นเทพมาจุติ เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะคะ และเป็นลักษณะที่บ่งบอกว่า สิ่งนั้นจะสื่อถึงเรื่องลึกลับ และบ่งบอกถึงว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ไม่ใช่ทางด้านบวกอย่างเดียวนะคะ มันเกี่ยวกับความเป็นความตาย เช่น เกี่ยวกับเรื่องรถเฉี่ยว แต่ก็รอดมาได้ อยู่ดีๆโดนอุบัติเหตุ ต้องเข้าโรงพยาบาล อยู่เป็นสี่ห้าเดือน แต่ก็รอดมาได้ เฉียดตายมาตลอดทั้งชีวิต มันเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง มันเป็นเซนส์อะไรบางอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะฉะนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะทำอะไร คุณก็ต้องระมัดระวังด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูด วาจาของคนที่มีกากบาท ซึ่งจะศักดิ์สิทธิ์มากกว่าใครๆ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะว่าใคร จะด่าใคร เดี๋ยวมันจะเกิดผลอย่างนั้น เขาเรียกว่าปากศักดิ์สิทธิ์ บางคนถึงขั้นว่าอยากจะตบปากตัวเอง ปากไม่เป็นมงคล พูดไปอย่างนั้นได้อย่างไร พูดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกไป ก็คือปากนั่นเองค่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นลักษณะเทพ มีอารมณ์ร้อนอยู่ภายใน ลึกๆ จะเปรียบกับว่าเป็นลูกศิษย์ของคุณมาเกิดก็ได้ หรือเป็นบริวารของคุณมาเกิดก็ได้ พูดผีปีศาจก็ยำเกรงในตัวคุณ ไปไหนก็เกรงกลัว ไปวัดที่ไหน ปกติหลวงพ่อก็จะชอบทักเป็นอย่างนั้น มาจากที่ไหน เป็นคนในลักษณะไหน เป็นคนที่มีบุญนั่นเองค่ะ คุณคงเคยเห็นว่า หลวงพ่อทักว่าไอคนนี้เป็นคนมีบุญมาเกิด ก็เลยทักว่าเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษ เป็นอย่างมาก เหมือนเป็นความลับของสวรรค์ ท่านก็ไม่พูดออกมา เพราะพระท่านก็มองเห็นในตัวของคุณ อาจจะมองเห็นถึงพลังอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ที่ตัวคุณก็ได้ค่ะ ซึ่งคนลักษณะแบบนี้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรที่จะจุดธูปสิบหกดอกซึ่งให้จุดกลางแจ้งเพื่อขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยกล่าวว่าหากข้าพเจ้าเคยพลาดพลั้งสิ่งใดก็ขอขมาต่อท่านขอขมาแก่องค์เทพทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าพบแต่ความสุขความเจริญไม่มีสิ่งไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องร้ายๆแก่ข้าพเจ้าก็ให้มาลายหายสิ้นไป ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตั้งใจก็ดีและไม่ตั้งใจก็ดีค่ะ คุณผู้ฟังคะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรกระทำนะคะเพราะว่ายิ่งเป็นคนที่มีเซนส์แรงต้องมีสิ่งที่พลาดพลั้งไปเป็นอย่างมากแต่ละคนได้ของมาไม่เท่ากันค่ะไม่ใช่ว่ามีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนแล้วจะเหมือนกันหมดบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นบางคนมีตาทิพย์บางคนก็ไม่มีค่ะแต่แน่นอนค่ะว่ามันจะมีจุดแตกต่างกันอีกมากมายบางคนได้ตาทิพย์บางคนได้หูทิพย์บางคนได้ผิวหนังสัมผัสมีสิ่งต่างๆมากมายจมูกทิพย์ก็มีมีตาทิพย์ก็จะเป็นอย่างไรคะมีตาทิพย์ก็เป็นคนที่มองเห็นผีนั่นเองค่ะมองเห็นเรื่องราวลี้ลับก็อย่าไปทักบางครั้งคุณอาจจะเดินอยู่ในดงเห็นผีแบบนั้นเห็นผีแบบนี้เหมือนกับคุณท่องเที่ยวไปเรื่อยๆดูไปตลอดชีวิตบางคนจะมีหูทิพย์คือการได้ยินเสียงอย่างเช่นกุมารทองอาจจะมากระซิบข้างหูบอกอย่างโน้นอย่างนี้ก็มีเรื่องลี้ลับต่างๆและบางคนมีผิวหนังสัมผัสก็เป็นคนที่สัมผัสสิ่งลี้ลับต่างๆได้อยู่ๆขนลุกซู่ซ่าไปทั้งวันซู่ซ่าไปทั้งตัว รู้สึกสารพัดเวลามีอะไรมาอยู่ใกล้ ยิ่งเวลาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลก็จะรู้สึกและสัมผัสได้เป็นอย่างมากบางคนก็รู้สึกเหมือนลางบอกเหตุก็เป็นไปได้จะเป็นไปได้ทั้งในรูปรสกลิ่นเสียงค่ะอย่างเช่นได้กลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้กลิ่นพวงมาลัยกลิ่นว่านสารพัดกลิ่นเหม็นสาบก็มีค่ะแต่ละคนจะได้มาไม่เท่ากันแล้วแต่บุญวาสนานั่นเองแต่ว่าองค์เทพของคุณจะคอยปกปักคุ้มครองรักษาคุณอยู่หรือไม่ก็ต้องคอยระมัดระวังคอยใช้ความรู้สึกของคุณเองนี่แหละค่ะว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเรื่องราวต่างๆอาจจะสัมผัสได้ว่าคุณเคยเห็นเรื่องราวลี้ลับมากมายแต่ว่าไม่สามารถบอกใครได้บอกไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้า เราถึงบอกว่ารู้แล้วอย่าบอกใคร อย่าไปพูดเยอะ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร พูดไปไม่มีใครเชื่อคุณหรอก คนมีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ รู้แล้วต้องเงียบเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องไปอวดรู้ เก็บเงียบไว้ดีกว่า เก็บเงียบไว้ดีกว่าค่ะ คุณผู้ฟังคะ และที่สำคัญอย่าลืมแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เทวดาประจำตัวของคุณด้วยนะคะ แล้วดวงชะตาของคุณจะเปิด ลุล่วงประสบความสำเร็จ รับทรัพย์ รวยโชค มีลาภก้อนโตค่ะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ